คือมีหลายคนเนี่ยรอติดตามผลงานของเทย่าอยู่ เพราะว่า
อืม
น้องเขาก่อนที่จะไปเมืองนอกไปเรียนต่อเนี่ยเขาก็ดังมากเป็นนางเอกหน้าตาน่ารักที่ฉันชอบมากเลยนะน้องเทย่าเนี่ย
อืม แล้วเขาบอกว่าเขาไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาไปเริ่มจากศูนย์เขาไป casting นางแบบเขาไป
อืม
casting โฆษณาหรือว่าไป casting แบบ acting ต่างๆในในเมืองนอกเนี่ยคือไปเริ่มจากศูนย์จากใช้ความสามารถพิสูจน์เลยนะยอมทิ้งชื่อเสียงในเมืองไทยคุณคิดดูดิแล้วก็มีโฆษณาบ้างเอเจนซี่บางคนก็เริ่มมีงานมาให้เขาแล้วแต่ถามว่าเปรี้ยงที่เมืองนอกหรือเปล่าก็ยังนะ
อืม นาน อืม อืม ก็อย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
อืม
แต่ว่าพอกลับมาปุ๊บ หลายคนรอที่จะแบบว่าติดตามผลงาน มีเชื่อว่ามีหลายค่ายเนี่ยจ้องอยู่
ครับ อืม
พอคุณเทย่ากลับมาเนี่ยผลงานมีแน่นอน แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวให้เธอมาอัปเดตก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเที่ยวนี้เทย่ากลับมาเมืองไทยประมาณเดือนนึงนะคะ ก็จะมีผลงานเล็กๆ น้อยๆบ้างก็ไปถ่ายรายการสำหรับ In Channel แล้วก็เดี๋ยวมีเดินแบบบ้าง เดี๋ยวมีถ่ายนิตยสารสองสามเล่มนะคะ ยังไม่แน่ใจเพราะว่าคิวยังไม่ลงแต่เพิ่งมาถึงเมื่อสองสามวันที่แล้วเอง
กลับมาคราวนี้จะอยู่สักกี่เดือนนะคะ
กลับมาคราวนี้อยู่ประมาณเดือนครึ่งค่ะ แล้วก็เดี๋ยวกะว่าปีหน้าจะกลับมาอยู่ยาวกว่านี้อีกเยอะเลยค่ะกะว่าจะกลับมาบ่อยๆ หวังว่าปีหน้าจะมีหนัง
เห็นบอกว่าจะมีหนังนี่เป็นหนังเกี่ยวกับอะไรคะหนัง
หนังยังไม่ทราบค่ะ คืออยากจะถ่ายหนัง
อ่า
ก็กะว่าถ้าพูดบ่อยๆ อาจจะมีใครมาจ้างให้ถ่าย
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาทาบทาม
<laughs> ไม่ละค่ะ อ่าก็ยังไม่มีค่ะ เพราะว่ายังไม่มีใครรู้ว่าเทย่าอยากจะกลับมาค่ะ แล้วใช้เวลากลับมานานพอสมควรที่จะถ่ายหนังได้ ก็มีไอเดียว่าอยากจะทำหนังด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ ยังไม่ได้จัดให้เป็นเป็นเรื่องเป็นราว มีตอนนี้เป็นแค่ไอเดียอยากจะทำเที่ยวนี้ได้กลับมานานนิดนึงได้แบบมีเวลาทำงานบ้างก็ happy แล้วแล้วค่ะ แล้วก็อ๋อที่ทำให้เทย่าดีใจมากๆใช่ไหมคะเพิ่งเจอน้องยาย่าครั้งแรก
อ่า
ไม่เคยเจอมาก่อนรอนานมากกว่าจะเจอยาย่าตัวจริง แล้วน้องเขาน่ารักมากเทย่าปลื้มมากเลยค่ะ
ส่วนตัวเราปลื้มญาญ่าอยู่แล้วเหรอคะดู
ปลื้มอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่มีคนเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีน้องน้องใหม่คนนึงหน้าคล้ายๆเทย่ามากเลยตอนสมัยเทย่าเด็ก ชื่อยาย่าเทย่าแบบอ้าวเหรอ ก็เริ่มแบบเปิดหนังสือดู แล้วก็เริ่มแบบค้นบนอินเทอร์เน็ตแล้วน้องเขาน่ารักมากเทย่าปลื้มมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ
แล้วเรื่องหัวใจเรื่องหนุ่มๆล่ะคะมีบ้างหรือยัง
หนุ่มๆอ่าก็เรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้มีคนดูใจหรือยังคะ
<laughs> ค่ะมีค่ะ
อืมคบกันมายังไงกี่ปีแล้วคะ
อ่าคบกันก็ไม่นานค่ะ ไม่รู้ไม่ได้ซีเรียสไม่ไม่ได้คิดอะไรมากเรื่องนี้
เป็นแบบเรื่อยๆไปก่อน
เรื่อยๆไปก่อนค่ะยังไม่
เรียกเรียกว่าแฟนได้หรือยังคะ
ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็นิสัยดีค่ะ เขาก็เป็นคนที่เคยทำงานในวงการมาแล้ว แล้วก็เขาก็เข้าใจว่างานในวงการเนี่ยเราจะไม่ค่อยทำงานกันเป็นเวลาใช่ไหมคะ บางทีเทก็ต้องกลับมาเมืองไทย บางทีอยู่ที่นู่น บางทีต้องเดินทางบ่อยๆ ก็ก็ถึงมันไม่ซีเรียสไงคะ เพราะว่าอีกนานค่ะกว่าเทจะแต่งงาน แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือน ก็เจอใครที่เราชอบแล้วคบกันก็โอเคก็โอเค
อืมก็ยังก็สัมพันธ์ยังไม่เรียกแฟน
ยังไม่เรียกแฟน
อ่า